ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็ เมเปิลนะคะ วันนี้ก็วันที่3ตุลานะ3ตุลาคมวันเกิดแฟน แฟนก็ แก่แล้วนะ ก็ จะบอกแฟนว่ารักแฟนนะ วันเกิดแฟนเขาก็ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์แฟน ค่ะ เป็นอย่างนี้ทุกๆปีเลยอะ <laughs> ไม่เคยเซอร์ไพรส์อะไรแฟนเลย เขาทำเซอร์ไพรส์ไม่เก่งอะ เขาก็แบบ ไม่รู้ดิ แต่เราก็ไปเที่ยวกันมาแล้วนะเมื่อคืน ก็จะบอกแฟนว่ารักแฟนนะ รักแฟนที่สุดอะนะ ก็ ผมไม่เป็นทรง รักแฟนที่สุดในโลกเลย ก็ ขอบคุณแฟนนะที่อยู่กับเขามาตลอดเลย ทุกๆ4ปีนี้ที่ผ่านมาทุกๆเดือน ทุกๆปีที่ผ่านมาเราก็อยู่เคียงข้างกันมาตลอดเนาะ แฟนก็ไม่เคยนอกใจเขา ก็ทำตัวเป็นเด็กดี เอ้ย เป็นคนแก่ที่ดี <laughs> กับเขามาตลอดเลยนะ ถึงเขารู้ว่าเขาไม่ใช่แฟนที่ดีเท่าไหร่ก็ แต่ทุกวันนี้เขาก็พยายามทำตัวให้มันดีขึ้น เพื่อแฟนนะ ก็รักแฟนนะ ก็ ขอบคุณที่ให้อภัยเขามาเสมอเลยที่เวลาเขาทำผิด แล้วก็ ขอโทษที่ ทำตัวไม่ค่อยดี ขี้วินขี้เหวี่ยง เอาแต่ใจ ชอบใส่อารมณ์ ชอบทำร้าย แต่ก็ที่ทำไปก็เพราะรักกันแหละ ถ้าไม่รักก็คงไม่ทำ ก็คงไม่สนใจอะไรเงี้ย ก็อยู่กันอย่างนี้ไปนานๆนะ อยู่กันไปตลอด ขอให้ อีกหลายๆปี ที่จะเป็นวันเกิดเราอีก อยู่ด้วยกันอีก ฉลองวันเกิดด้วยกันอีก นะ รักแฟนที่สุดนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย